สวัสดีครับผมมาดูกันครับผม7435นะครับ เครื่องนอกครับผมตัวนี้นะครับผมหลงฝูงมาตัวหนึ่งนะครับผม นี่หมึกเทียบนะครับผม ใส่หมึก เทียบ CT ทั้ง4สีครับผม นะครับผมดำเทียบด้วยนะครับผม นะครับผม อัดมันครับผม12 คูณ 18นะครับ230 กรัมครับผม นี่ครับผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ใดๆนะครับผมกล้องสดๆเลยครับผม นี่ครับผมสีสวยมากๆนะครับผม การปรับในตัว driver เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเลือกโหมดปริ้นนะครับ ครับผม ตามนี้นะครับผมดัมเปลี่ยนใหม่แค่2ลูกนะครับอีก2ลูกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมวิ่งอะไรก็อยู่อีกนะครับผม นะครับ นี่ด้วยครับผม ขอบคุณรูป ที่เอาไม้ test นะครับผม เจ้าตัวให้ test อนุญาตนะครับ โอเคนะครับสวยมากๆครับผม นี่ครับผมหมึกเทียบนะครับหมึกเทียบ CT นะครับผมปรับเซตตามสไตล์ครับผม โอเคนะครับผม ตามนี้ครับผม ท่านใด <coughs> ต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสารนะครับผม เราจะแนะนำให้เหมาะกับงานของคุณครับผมนะครับผม หยวดใหญ่ครับผมลองติดต่อกันมาเข้ามาดูนะครับผม มีหลากหลายรุ่นครับผม โอเคขอบคุณครับ